สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำวิธีการเล่นทำงานนะครับของแอป demedia นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็เข้ามาในส่วนของหน้าหลักนะครับ ทำงานก็ง่ายๆครับแล้วก็เข้ามาในส่วนของขวัญนะครับ อันนี้ก็มาล็อกอินไปจะได้เพิ่มหนึ่งบาทนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เพิ่มขึ้นมานี่ครับจากเจ็ดสิบห้าก็กลายเป็นเจ็ดสิบหกบาทนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมทำไปทั้งหมดแล้วนะครับเหลือแค่ สมาชิกห้าคนถอนไปนะครับถอนเงินนะ ในส่วนของการรับงานนะครับแล้วก็คลิกมาในส่วนของหน้าแรกนะครับ คลิกไปปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาก็ขออภัยนะครับเมื่อกี้ไปทำแบบสอบถามนะในส่วนของตัวนี้ก็ทำ เริ่มงานกันเลยนะครับก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกไปปุ๊บ ตัวนี้เราก็หาเลือกรับงานนะครับอันนี้จะเป็นแบบถูกใจนะครับแล้วก็เลือกรับไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น วี ไอ พี ก็จะรับได้วันละสามงานนะครับ ก็รวมกันเป็นเก้าบาททั้งงานละสามบาทนะ ในส่วนของผมผมจะเป็นเล่นของ TikTok นะครับมันมี ไลน์ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ สำหรับเพื่อนๆผมอยากให้เล่นฟรีไปก่อนนะครับตัวนี้ผมลองสมัครให้เพื่อนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เลือกรับงานไปครับเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นถูกใจนะครับเดี๋ยวผมรับไปก่อน รับไปแปดงานนะครับเอา อ่าเดี๋ยวพอเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ไปไหนละอืม มันเข้าไปในส่วนของหน้าตัวนั้นเลย อ่ะแล้วก็กด รับไป กดรับนะครับ รับจนกว่ามันจะครบนะครับ อันนี้ผมครบแปดอันละ แล้วก็เข้ามาในส่วนของรายได้นะครับมันจะอยู่ระหว่างนะครับ อันนี้ผมก็ทำครับ ทำปุ๊บ ตัวนี้อ๋อผมถูกใจอยู่แล้วนะครับก็กด แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอไว้ปุ๊บ แล้วก็ กด ออกไปนะครับ อันนี้มีเสียงไหมเนี่ยอ่ะ แล้วก็กดเอาภาพลงนะครับภาพที่เราเซฟเมื่อกี้ ลงไป ทีนี้ก็ให้เขาเช็คนะครับ กดเลือก นี่ครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยแล้วก็กดส่งครับหรือว่าเราจะทำทั้งหมดแล้วก็ส่งทีเดียวก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ นี่ถ้าสำเร็จมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าล้มเหลวมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมทำทำครบทั้งหมดนะ รอตรวจสอบประมาณ หลายชั่วโมงอยู่นะบางทีก็หนึ่ง สอง สามชั่วโมงนะครับ ก็จะขึ้นเงินอยู่ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าเมื่อวานได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ